กลิ่นดอกไม้ลอยมาจากศพที่ยังไม่เน่าเรื่องเล่าลี้ลับ ในหลายวัฒนธรรมทั่วโลก มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับศพที่ไม่เน่าเปื่อยผุดขึ้นมาเป็นระยะยะ บ้างก็ว่าเกิดจากอำนาจคุณไสย บ้างก็ว่าเป็นผลจากความเชื่อทางศาสนา หรือแม้แต่เงื่อนงำทางวิทยาศาสตร์ที่ยังหาคำตอบไม่ได้ แต่เรื่องที่น่าขนลุกกว่านั้นคือการที่ศพเหล่านั้นกลับส่งกลิ่นหอมของดอกไม้ออกมา กลิ่นหอมที่ขัดแย้งกับสภาพที่ควรจะเป็นของซากศพ ความเชื่อพื้นบ้านมักผูกโยงปรากฏการณ์นี้เข้ากับวิญญาณของผู้ตาย บ้างก็ว่าเป็นสัญญาณของการได้รับการปลดปล่อย บ้างก็ว่าเป็นคำสาปแช่งที่ซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลัง กลิ่นหอมที่ควรจะนำมาซึ่งความสุข กลับกลายเป็นความหวาดผวาเมื่อมันลอยมาจากร่างไร้วิญญาณ เรื่องราวเหล่านี้ถูกเล่าขานสืบต่อกันมา ก่อให้เกิดตำนานและความเชื่อที่ยังรากลึกในสังคม กลิ่นดอกไม้ที่มาจากศพจึงไม่ใช่แค่เรื่องแปลกประหลาด แต่เป็นปริศนาที่ท้าทายความเข้าใจของมนุษย์ที่มีต่อชีวิตและความตาย การที่ศพไม่เน่าเปื่อยนั้นสามารถอธิบายได้ด้วยปัจจัยทางวิทยาศาสตร์ เช่นสภาพแวดล้อมที่แห้งและเย็นจัด ซึ่งสามารถชะลอการทำงานของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดการเน่าเปื่อย หรืออาจเป็นเพราะการใช้สารเคมีบางชนิดในการรักษาสภาพศพ แต่การที่ศพส่งกลิ่นหอมนั้นยังคงเป็นปริศนาที่ยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัด นักวิทยาศาสตร์บางคนสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากการเปลี่ยนทางเคมีภายในร่างกายหลังความตาย ซึ่งทำให้เกิดสารประกอบที่ระเหยกลายเป็นกลิ่นหอม แต่ทฤษฎีนี้ยังไม่ได้รับการพิสูจน์อย่างชัดเจน อีกความเป็นไปได้คือการที่ศพถูกเก็บรักษาไว้ในสภาพแวดล้อมที่มีดอกไม้หรือสมุนไพรที่มีกลิ่นหอม ทำให้กลิ่นเหล่านั้นซึมเข้าไปในเนื้อเยื่อของศพอย่างไรก็ตาม เรื่องเล่าส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีปัจจัยเหล่านี้ ทำให้ปริศนาของกลิ่นหอมจากศพยังคงเป็นเรื่องลี้ลับที่น่าค้นหาต่อไป ในความเชื่อทางศาสนาบางศาสนา การที่ศพไม่เน่าเปื่อยและส่งกลิ่นหอมอาจถูกมองว่าเป็นสัญญาณของความศักดิ์สิทธิ์หรือการเป็นนักบุญ เรื่องเล่าเกี่ยวกับนักบุญที่ศพไม่เน่าเปื่อยและส่งกลิ่นหอมนั้นมีอยู่มากมายในประวัติศาสตร์ศาสนาคริสต์ ซึ่งถูกตีความว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่แสดงถึงความบริสุทธิ์และความศรัทธาอย่างแรงกล้าของผู้ตาย ในศาสนาอื่นๆ ก็มีความเชื่อที่คล้ายคลึงกัน โดยมองว่าการที่ศพไม่เน่าเปื่อยเป็นสัญญาณของการได้รับการยอมรับจากเทพเจ้า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่างไรก็ตามความเชื่อเหล่านี้มักถูกมองว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคล และไม่ได้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ เรื่องเล่าเกี่ยวกับกลิ่นหอมจากศพในบริบททางศาสนาจึงมักถูกมองว่าเป็นเรื่องของศรัทธาและความเชื่อส่วนบุคคลมากกว่าข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ นอกเหนือจากความเชื่อทางศาสนาและความพยายามในการอธิบายทางวิทยาศาสตร์แล้ว เรื่องเล่าเกี่ยวกับกลิ่นดอกไม้จากศพยังผูกกับความเชื่อเรื่องวิญญาณและโลกหลังความตาย ในหลายวัฒนธรรมมีความเชื่อว่าวิญญาณของผู้ตายยังคงวนเวียนใกล้กับร่างของตนเอง และสามารถสื่อสารกับคนเป็นได้ผ่านทางสัมผัสต่างๆ รวมถึงกลิ่น กลิ่นดอกไม้อาจถูกมองว่าเป็นสัญญาณของการมาเยือนของวิญญาณ หรือเป็นสัญลักษณ์ของการปลดปล่อยจากความทุกข์ทรมานในโลกหลังความตาย ในบางกรณี กลิ่นอาจถูกตีความว่าเป็นคำเตือนหรือคำความช่วยเหลือจากวิญญาณ เรื่องราวเหล่านี้มักถูกเล่าขานในหมู่ผู้ที่มีประสบการณ์เหนือธรรมชาติ หรือผู้ที่สัมผัสได้ถึงสิ่งลี้ลับที่อยู่เหนือการรับรู้ของคนทั่วไป ในแง่มุมทางจิตวิทยาการได้กลิ่นดอกไม้ในสถานการณ์ที่ไม่น่าเป็นไปได้ อาจเป็นผลมาจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่าแฟนโทสเมียหรือการรับรู้กลิ่นที่ไม่มีอยู่จริง ซึ่งอาจเกิดจากความผิดปกติในสมองหรือระบบประสาทสัมผัส กลิ่นที่ได้รับรู้อาจเป็นกลิ่นที่คุ้นเคยในอดีต หรือเป็นกลิ่นที่ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการของผู้รับรู้ ปรากฏการณ์นี้อาจเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ เช่นความเครียด ความวิตกกังวล หรือการเปลี่ยนแปลงทางฮอร์โมน ในกรณีของเรื่องเล่าเกี่ยวกับกลิ่นดอกไม้จากศพ อาจเป็นไปได้ว่าผู้ที่ได้กลิ่นนั้นกำลังประสบกับแฟนทอสเมียโดยไม่รู้ตัว ทำให้พวกเขาเชื่อว่ากลิ่นนั้นมาจากศพจริงๆ อย่างไรก็ตาม การอธิบายด้วยหลักการทางจิตวิทยาเพียงอย่างเดียว อาจไม่สามารถอธิบายเรื่องราวทั้งหมดได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีหลายคนยืนยันว่าได้กลิ่นเดียวกัน เรื่องเล่าเกี่ยวกับกับกลิ่นดอกไม้จากศพไม่ได้กัดอยู่แค่ในวัฒนธรรมใดวัฒนธรรมหนึ่ง แต่ปรากฏอยู่ในหลายภูมิภาคทั่วโลก แต่ละวัฒนธรรมก็มีเรื่องราวและตำนานที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง ในบางวัฒนธรรมกลิ่นดอกไม้อาจถูกมองว่าเป็นสัญญาณที่ดี ในขณะที่ในวัฒนธรรมอื่นอาจถูกมองว่าเป็นลางร้าย ความแตกต่างเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายของความเชื่อ และค่านิยมที่มีอยู่ในสังคมมนุษย์ การศึกษาเรื่องเล่าเหล่านี้จึงเป็นเหมือนการสำรวจความซับซ้อนของจิตใจมนุษย์ และความสัมพันธ์ของเรากับความตายและโลกหลังความตาย นอกจากนี้ยังช่วยให้เราเข้าใจถึงวิธีการที่วัฒนธรรมต่างๆ รับมือกับความกลัวและความไม่แน่นอนที่มีอยู่ในการดำรงอยู่ของมนุษย์ เรื่องเล่าเกี่ยวกับกลิ่นดอกไม้จากศพยังคงเป็นปริศนาที่ยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัด แม้ว่าจะมีทฤษฎีมากมายที่พยายามอธิบายปรากฏการณ์นี้ แต่ก็ยังไม่มีทฤษฎีใดที่สามารถอธิบายได้ครอบคลุมทุกกรณี ความลึกลับนี้เองที่เป็นเสน่ห์ของเรื่องเล่าเหล่านี้ ทำให้มันยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันมา และจุดประกายจินตนาการและความสงสัยใคร่รู้ของผู้คนต่อไป ไม่ว่าจะเป็นผลมาจากปัจจัยทางวิทยาศาสตร์ จิตวิทยา หรือความเชื่อทางศาสนา เรื่องเล่าเกี่ยวกับกลิ่นดอกไม้จากศพก็ยังคงเรื่องราวที่น่าสนใจ และทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับโลกและชีวิต การสืบค้นเรื่องราวเกี่ยวกับศพที่ส่งกลิ่นดอกไม้อาจนำพาเราไปสู่แง่มุมทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ ในอดีตการเก็บรักษาสภาพศพด้วยสมุนไพรและเครื่องหอมเป็นเรื่องปกติ โดยเฉพาะในกลุ่มชนชั้นสูง กลิ่นหอมที่โชยมาจากศพอาจเป็นผลพวงจากการปฏิบัติเหล่านี้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมและความเชื่อในยุคนั้น การศึกษาเรื่องเล่าเหล่านี้จึงเป็นเหมือนการเปิดหน้าต่างไปสู่โลกในอดีต ทำให้เราเข้าใจถึงวิธีการที่ผู้คนในสมัยก่อนรับมือกับความตายและความสูญเสีย นอกจากนี้ยังช่วยให้เราเห็นถึงความแปลงของความเชื่อและค่านิยมที่เกิดขึ้นตามกาลเวลาในโลกของวรรณกรรมและภาพยนตร์ เรื่องราวเกี่ยวกับกลิ่นดอกไม้จากศพถูกนำมาใช้เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานมากมาย เรื่องราวเหล่านี้มักถูกนำเสนอในรูปแบบที่น่าสะพรึงกลัวและลึกลับ สร้างความตื่นเต้นและชวนติดตามให้กับผู้ชมและผู้อ่าน กลิ่นดอกไม้ถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของความตายความสวยงาม และความลึกลับที่ซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลัง เรื่องราวเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความ fascination ของมนุษย์ที่มีต่อความตายและสิ่งเหนือธรรมชาติ และความพยายามของเราในการความเข้าใจกับปรากฏการณ์ที่ยังหาคำอธิบายไม่ได้ เรื่องเล่าเกี่ยวกับกลิ่นดอกไม้จากสภาถูกมองว่าเป็นเพียงเรื่องเล่าลี้ลับที่ไม่มีมูลความจริง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องราวเหล่านี้มีอิทธิพลต่อความเชื่อและวัฒนธรรมของมนุษย์ การที่เรื่องราวเหล่านี้ยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันมาแสดงให้เห็นถึงความต้องการของมนุษย์ที่จะเข้าใจกับความตายและโลกหลังความตาย และความพยายามของเราในการหาความหมายให้กับปรากฏการณ์ที่ยังหาคำอธิบายไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็ตาม เรื่องเล่าเหล่านี้ก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของมรดกทางวัฒนธรรมของมนุษย์ และยังคงสร้างแรงบันดาลใจและความสงสัยใคร่รู้ให้กับผู้คนต่อไป การพิจารณาเรื่องเล่าเกี่ยวกับกลิ่นดอกไม้จากศพในมุมมองที่กว้างขึ้น อาจทำให้เราเข้าใจถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ กลิ่นดอกไม้เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับความสวยงามความบริสุทธิ์ และความมีชีวิตชีวา การที่กลิ่นดอกไม้มาปรากฏในบริบทของความตาย อาจเป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมโยงระหว่างชีวิตและความตาย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรธรรมชาติ การศึกษาเรื่องเล่าเหล่านี้จึงอาจช่วยให้เราเข้าใจถึงความซับซ้อนของธรรมชาติ และความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ เรื่องเล่าเกี่ยวกับกลิ่นดอกไม้จากศพยังสางสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดการสำรวจตนเอง และการพิจารณาความเชื่อส่วนตัวของเรา เรื่องราวเหล่านี้ท้าทายเราตั้งคำถามเกี่ยวกับความเชื่อที่เรามีต่อความตาย โลกหลังความตายและสิ่งเหนือธรรมชาติ มันกระตุ้นให้เราคิดวิเคราะห์ และพิจารณาว่าอะไรคือสิ่งที่เราเชื่ออย่างแท้จริง และอะไรคือสิ่งที่เราเพียงแค่รับฟังมา การสำรวจความเชื่อส่วนตัวนี้อาจนำไปสู่การเติบโตทางจิตวิญญาณและความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับชีวิตและความตาย ในท้ายที่สุด เรื่องเล่าเกี่ยวกับกลิ่นดอกไม้จากสภาเป็นเพียงเรื่องเล่าที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องราวเหล่านี้มีพลังในการกระตุ้นจินตนาการและความสงสัยใคร่รู้ของผู้คน มันเป็นเรื่องราวที่ชวนให้คิดชวนให้สงสัย และชวนให้สำรวจความเป็นไปได้ที่อยู่เหนือการรับรู้ของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็ตาม เรื่องเล่าเหล่านี้ก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมมนุษย์ และยังคงสร้างความตื่นเต้นและความลึกลับให้กับโลกของเราต่อไป